สวัสดีครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้เราอยู่ทางหลังเขาสิเตรียมตัวครับพ่อโจสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาถึงแล้วมื้อนี้เตรียมตัวไหว้พระครับพี่น้องครับ ไหว้พระ ชุ่ม พ่อบีสวัสดีครับ
ครับผมสาธุสาธุครับคุณแม่ครับสาธุครับ โอ้ยคุณแม่อวยพรได้ดีแห้งอยากได้เงินก็หาซื้อเอาตัว
<laughs>
เอออยากได้ทองก็หาซื้อเอาตัว
เออ
โอ้แม่นอยู่คุณแม่
จะแม่น
ครับ
อยากได้ทองก็ซื้อเอาก็แม่น
แม่สวัสดีครับ
ครับแม่นความคุณแม่อยู่ ครับ
แม่
แต่ว่าทางงวดนี้ผมถือลอตเตอรี่ สิบสองล้านผมก็สิซื้อรถตู้ใหม่คุณแม่อยู่ครับ
ฝันไปเดี๋ยวนี้
โอ้ถือได้แม่ถือได้แม่
สุขสันต์วันเกิดครับแม่อยู่ดีมีแห้งครับ
คือสิได้หลาย
สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่อยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับผมน้องตัน
อยู่เป็นลมโพมไส้กลุ่มบารมีให้ลูกให้หลานครับสาธุครับเอ้ย
โอ้ค่ะลูก ค่ะลูกเอาขอให้คำอวยพรนี้อ่าอวยพรให้คุณแม่แล้วคุณแม่ก็อวยพรกลับคืนไปให้ลูกลูกตัน
สา ธุครับ
ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
สาธุครับ ครับ
ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งอย่าง สมบัติเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนนะลูกเด้อสร้างสรรค์ผลงานต่อไป
สา ธุครับสาธุครับ
อยู่น้ำกันนี่ละเอาไป
สาธุครับขอบคุณครับ
โชคโชคดีร่ำรวย
อยู่ดีมีแห้งครับแม่ครับ
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะลูก
<laughs>
โอเคครับ
ครับ
ครับโชคดีเหมือนกันเด้
ขอบคุณครับสุขสันต์ครับ
อ
ขอบคุณครับ นี่ครับสถานที่ สถานที่การประชุมห้องมือนี่นะครับ
ตกใจก็ปีใหม่ แต่ว่าเขาในโลกไหมเขาภูมิใจที่เขาเฮ็ดได้
อันที่ลูกให้ไปมันไม่พอใช่ไหมพ่อ
ฮะ
อันที่ลูกให้ไปมันไม่พอใช่ไหม
พอ แล้วเอาใหญ่กว่าเดิม
อืม สวัสดีครับ
เอ้า นี่มันจะไหนเนี่ย
ฮะ
มันจะไหนเนี่ย
โอ้ไม่บิวแล้ว เอานี่ไหว้พระเพิ่นก็ต้องแต่งตัวให้มันคือมกทายกได้จักหน่อย เพราะก็คือแบบเอาไหว้พระที่จริงมันต้องใส่ผ้าเบียงเด้แต่ว่า ยายสวัสดีครับ
ไหนเบิ่งดูล่ะ
ใส่บ็อกเซอร์ยามันสิเป็นภาพอุจจาตานะ
คุณเนี่ยไม่เห็นตะลุเลยเลยทำเลย
เฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยมาเห็น
อ่ายืนดีๆอ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ก็ทะลุก็สิเป็นอย่างเนาะข้าเจ้าผู้ใดว่าสิมาแนมปานนั้น
เอาวันนี้ย่างย่างไหวบ่
ฮะ
ย่างไหวบ่นี่
อะไรยังไหวไหม
เดินนี่
เออได้หกเจ็ดคลิปแล้ว
อ่าตีตะกร้อตีตะกร้อ
ว่าในกับปันปัน บ้านบัวเปีย
สวัสดีครับ
เออบัวเปีย
เสียกับแมงว่าอีเป็นล้านบ่เป็นทีละแสน
พอมันอยู่ที่หลังเกมมันหลายอย่างเนี่ยเหรอเขามาวิเคราะห์หลายๆอย่างนั้นก็เลยก็เลยลุยเด้ก็เลยพร้อมลุยในการทำคอนเทนต์คือต่อไป
อ่า
ครึ่งเหงือแตก
แมนแมนแมนไม่มีคลิปยาวเป็นคลิปสั้นเด้
อ่า
ทางเลี้ยวทางต่อต่ออ่าทางแพลตฟอร์มหลังตอนนี้แพลตฟอร์มก็จะมี เคลื่อนไหวทุกวันไม่จะเป็นคลิปสั้นก็มีคลิปยาวว่าจะเป็นคอนเทนต์น้ำพอลูกแน่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ทั่วไปที่ที่หลายๆคนได้เสพหลายๆคนเคยได้เสพหรือช่องโตมา อ่าคนในหูจักน้องโจ หรือสาวน้อยแพงในช่องผ่านช่องสาวน้อยแพงก็เพราะเรา คือคลิปเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเนี่ยเนาะ
เจ้าไปเบิ่งยอดวิวแต่ละลูกช่องในวงน่ะหลังจากที่คลิปสองสามมื้อนี้ออกมา ยอดลูกวง
อ่า
แม่น
ทุกคน เพิ่มขึ้นโดยปริยายก็คือมันสนุก
อืม
อ่า
ขึ้นมันอหย่างขึ้นไหม
อ่า
มันเชื่อม
แล้วคนจากภายนอกไม่เฉพาะดูเราไม่ใช่ว่าวงการหมอลำอย่างเดียว
แม่
เนี่ยเราจะเลย เอฟ ซี เพิ่มมาจากสายที่เป็นบ่เป็นสายหมอลำอย่างเดียวอ่ะมันจะยอดวิวทีละ
โทรศัพท์ อะไรครับ
โอ้โหยอดวิวล้านสามแล้วเนี่ยยังไม่ถึง
ไม่อันนี้ ไอโฟนไม่ได้เอาออกมา
วันน่ะ
ก็เลยเอาตัวนี้ฉุกเฉิน
ที่เรียวพ่อ
ร้านลานแตก
โอ้เรียว
ปกติเป็นตัวนี้
หรอบอกแปม
ที่ต่อต่อหก
ตัวนี้แต่ก่อน
เรียว
หกแสนกว่า
ก็ถ่ายตัวเนี้ยแต่พอไอโฟน
ในเรียวอ่ะร้านร้านสัก
ก็เลยเอา
ใน YouTube เกือบสามแสนแล้วมั้งที่สอง
ตัวนี้เป็นเป็นตัวปล่อยปล่อย
เพจเพจก็
มาแรง
สัญญาณ
เป็นล้านหรอบอกเพจ
แล้วก็ทำธุรกรรม
พี่ดูที่เพจพี่ไม่ได้ดูดู
แต่ว่า มันถ่ายได้ไหมพ่อ
เรียวพ่อลงประมาณ
ที่ที่ไม่ถ่ายเพราะว่ากันสั่นไม่ค่อยดี
ปีไหน ไม่รู้แต่ว่ามันล้านแล้ว
ต้องนิ่งๆหน่อยต้องนิ่งๆหน่อย
ตะกี้กับจังซี่ตลอดเลยครับเราเห็น
ใช่
มันไม่เหมือนไอโฟน
คลิปคอนเทนต์นี่ติดมาแล้ว
อันนี้เหมือนกัน
หันไปไม่ได้นะ
เสียนนท์ไห้เมื่อเช้านี่
หันไปเวียนหัว
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ต้องต้องค่อย
สูกูเลยไห้น้ำลูก เป็นดีใจน้ำลูกแม่
ขนาดถือกล้องอยู่ยังอดบ่ได้
แม่ครับแม่
สาเหตุก็คือเหตุเด้มาเดี๋ยวตอนนี้มันมาแล้วไง
ครับ
ถามว่าเรา passion เราไม่หมดหรอก สมองกับในการคิดคอนเทนต์งาน
มันเป็นบางช่วง
แต่ว่าเมื่อกี้มันมัน
โอ้ยบางอันก็จักว่าผีก็จักว่าพรีเซนเตอร์ก็จักว่าอีหยังเนาะเวลาที่นอน
มันเป็นบางช่วงครับเพราะว่าเขา
อ่า
ก็บ่มี
สมองเขาก็สามารถที่เหตุงานได้หลายอย่างได้
แมน เทิงเทิงยอดวิวเรตติ้งมันตกหลายเลย
เออ
เรตติ้งพ่อโจยอมรับว่าเรตติ้งของช่องสาวน้อยตกมากเมื่อกี้นี่ อ่าในหัวข้ออะไรวะนี่
โอ้ย
ไม่น่าบอกเลย ไม่เมื่อกี้ยอมรับจริงๆยอมรับว่า YouTube ช่องสาวน้อยเมื่อกี้มันตกมากเพราะว่าเอาไม่ได้โทษใครหรอกไม่ได้โทษแอดมินหรอกก็คือ ก็คือเราโทษตัวเราเอง
เขาไม่ได้ไทยเขาไม่ได้ไทยเองนั่นแหละครับเขาอยากฟังเสียงเขา
คือเปรียบถึงมาทุกๆช่องเปรียบถึงช่องบี้เดอะสกานี่แหละแต่ไม่มีบี้ ช่องไมค์เมเนตช่องเก๋ไก่สไลเดอร์ไม่มีเก๋ไก่สไลเดอร์
ๆครับ
และอย่าลืมว่า YouTube ช่องสาวน้อยเกิดจากเราเริ่มจากศูนย์คนเลยนะครับ
ช่องสาวน้อยบ่ได้ยินเสียงโจจักหน่อยนี่
เกิดจากพ่อโจหน้าตาต้องเห็นทุกหน้าทุกคลิปตรงนี้เสียงพ่อโจซีบีร้านอะไรเลยแต่หลังๆมาเมื่อกี้เดือนที่แล้วเนาะตั้งแต่มีแอดมินมาแต่ด้วยเข้าเมยอ่ะออกตัวว่าเข้าเมย
ครับ
เขาก็เลยแบบเอาถอยร่างกายไม่น้อยก็ว่าสมองมันพังทำอะไรบ้างคิดงานต่างๆเราเหนื่อยเกินไป ก็เลยว่าเออมีแอดมินมาเอารถตู้เอาแล้วสมัครไม่มีมาทำงานแทนเรานิดนึงพอมาทำแทนละอ่ะมันไม่ใช่นี่หว่า อ่าแอดมินทำหน้าที่แทนให้เป็นบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นแค่นั้นเอง อ่า ก็เหมือนผมเปรียบว่า YouTube ช่องเก๋ไก่ไซเดอร์ไม่มีเก๋ไก่แล้วเมื่อกี้เรา น้อยนักน้อยหนามากที่เห็นจะหน้าหนุ่มโจไหมเนาะนั่นแหละมีแต่แอดมินไปรายงานสถานที่หรือยางน้ำก้นยางตั้งไทยน้ำอีหลาด้วยๆไปนี่คือสี่ยี่สิบสิบช่องยี่สิบช่องเลย
คือกันเบิด
มันเหมือนกันหมดมันไม่มีคอนเทนต์
ครับ
มันไม่มีการดีสีดีใครมันไม่มีการเบาเนื้อหัวม้วน อ่ามันก็เลยเป็น รู้สึกว่า เรตติ้งของช่อง มันก็เลยหายไป เพราะว่ามันไม่มีหนุ่มโจหน้าหนุ่มโจเคลื่อน จะเขียนแค่หนุ่มโจเป็นบางเมื่อ มาในรายการคุยกันวันละหลายประเด็นแค่นั้น
เออ
เราก็อยากคุยอยากเคลียร์ก็มาแค่สองครั้งสามครั้งเอง
แล้วก็คลิปผู้หญิงมาไหวก่อนเป็นท่านเท่านั้นที่ว่าได้เห็นกัน
ว่าก็ห่างกันยานับกันก็สิบยี่สิบช่องยี่สิบช่องแม่มันก็ไม่ใช่คอนเทนต์แม่
ได้ยินเสียง มันเป็นคอนเทนต์มันเป็นกิจวัตร
มันบ่เป็นคอนเทนต์
แค่แค่กิจวัตรเป็นไทยเรื่อยๆ
แมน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  อันนี้มีแล้วนี่เมื่อกี้ไปถ่ายยายแหลมมาแล้ว วันนี้ถ้ายังไม่เด็กก็สิปล่อยแต่ว่าบ่น่าปล่อยเดี๋ยวปล่อยเก้าโมงเช้าแต่คลิปหยอกยายแหลมมาแล้ว นี่แต่ว่ากับคลิปยายแหลมถามว่าโอ้ยายแหลมทำมาเยอะมากเฮ้ยคลิปก็คลิปยายแหลมมานี่เป็น เป็นร้อยเป็นพันคลิป บางครั้งก็สิแม่นภาษาแบบถือว่าตันว่าตันก็ว่าได้บ่แม่นตันดอกแต่เขาว่า คือบางครั้งคือมัน จักสิหายังที่ไหนในเมืองหรอกกับยายแหลมมันเฮ็ดมาครับ
อย่างนั้นวะ
โจปล่อยยูทูบเบอร์ทั้งพี่เนี่ย
อะไรก็
โจปล่อยยูทูบเบอร์ทั้งพี่ตรงนี้
โอ้ยกะให้ยูทูบเบอร์หุ่มพอจักมือเนี่ย
เอ้ยเห็นว่ากระไดเนาะพ่อ
เออ
เห็นว่ากระไดเนาะ
พ่ออีหลาออกมาเวทีของพ่อบ่มีไทยพ่อจักคนเลยอ่ะ
อ่า
อ่า
ไปพ่อเป็น
เนี่ยก็บอกไหมเนี่ย
บุย
นี
เดือนหนึง่วันนี้ไหม
ตายแล้วยุ่งเลยเนาะ
ป้า
ไปพอโจ
มือสองมือกันเดือนหนึงวันนี้ไหม
ตายตายตาย
เอาก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่พี่น้องที่ได้เบิ่งคอนเทนต์ได้เบิ่ง
ครับตอนนี้พ่อโจจะได้กลับมา
คลิปจากความ
เอาที่ว่า
เฮ็ดคอนเทนต์แล้วครับพี่น้องครับ
ม่วนแท้แน่นอนได้ยิ้มแม่นบ่ได้ยิ้มให้คนสุขยิ่งมีคนมาคิดงานช่วยนะครับนิกกี้มาแล้วเตรียมขอตารางจอที่สิบเจ็ด
เดี๋ยวจะได้กลับมามวนแล้วครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ไว้สำนี้สกอนครับพี่น้องครับฝากกดไลค์
นิกกี้นี่ถือว่าเป็นคนคิดงานบ่ฮอดจับกล้องจับยังช่วยกันเฮ็ดของเฮ็ด
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ช่วยกัน แต่ว่าที่ผ่านมาร้อยทั้งร้อยผมทำเอง
รอติดตามชมกันแล้วกันครับสำหรับช่องใหญ่ครับคอนเทนต์บรรยากาศเก่าๆจะได้กลับมาแล้วครับพี่น้องครับ
นะครับแต่ว่ามาแล้วหาทีมงานช่วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ผมยังประกาศรับสมัครอยู่นะครับครีเอทีฟคนไหนที่มีความสามารถผมให้เงินเดือน นะครับสองหมื่นสามหมื่นก็ให้ครับกล้าให้ครับ
ครับพี่น้องครับ
เออกล้าให้แล้วมีโบนัสเพิ่มพิเศษอีกมาเถอะ